สุดยอดนักโบราณคดีชื่อดังในโลกภาพยนตร์นะเมื่อถูกนำมาถ่ายทอดเป็นวิดีโอเกมแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง และขอแอบกระซิบนิดนึงนะครับ ว่างานภาพของเกมนี้สวยจริงๆ ด้วยขุมพลังของ Full Ray Tracing กับ Indiana Jones and the Great Circle Video Review สำหรับตัวเกมในภาคนี้นะครับมีเรื่องราวที่อยู่ในระหว่างหนังภาค Raiders of the Lost Ark ที่เป็นภาคแรกนะครับแล้วก็ภาค The Last Crusade ที่เป็นภาค 3 เป็นช่วงเวลาของปี 1937 นะครับที่ดร.โจนส์ในเกมภาคนี้ตัดสินใจเลิกรากับคู่หมั้นของเขาอย่าง Marion Ravenwood และกลับมาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยมาแชลอีกครั้งในฐานะนักโบราณคดี ในคืนหนึ่งนะครับชายร่างสูงใหญ่บุกเข้ามาในมหาลัยนะครับด้วยความห่างของพลังและร่างกายเนี่ย Indiana Jones โดนจัดการจนสลบและมัมมี่แคทก็ได้ถูกขโมยไปจากเบาะแสทั้งหมดนำทางอินดี้สู่นครวาติกันนะครับและหลังจากสืบสาวราวเรื่องทั้งหมดเนี่ยเขาก็พบว่านครวาติกันกำลังถูกอำนาจมืดควบคุมโดยเบนิโต มุสโลนีและนักโบราณคดีของนาซีอย่างเอเมริสวอสที่ดูเหมือนว่ากำลังจะสืบหาเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับ The Great Circle สถานที่สำคัญที่อยู่ในจุดต่างๆรอบโลกและเมื่อเรียงกันแล้วมันจะเป็นวงกลมโดยสมบูรณ์หรือก็คือ The Great Circle นั่นเองพวกนาซีเนี่ยต้องการไขปริศนาสิ่งนี้จึงออกขโมยวัตถุโบราณที่มีเบาะแสหรือส่วนเกี่ยวข้องต่างๆไปรวมไปถึงจับตัวลอร่า ลอมบาร์ดี้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณคดีที่หายตัวไปอย่างลึกลับเป็นเหตุให้ Indiana Jones ต้องร่วมมือกับจีเนต้า ลอมบาร์ดี้ผู้เป็นน้องสาวโดยบังเอิญเพราะเธอต้องการตามหาตัวพี่สาวที่หายไปและเมื่อโจนส์ต้องการไขความลับของ The Great Circle ส่วนจีเนต้าหรือจีน่าเนี่ยก็ต้องการตามหาพี่สาวการผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าครั้งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
We're about to land. This place will be crawling with Nazis any second.
Okay, let's go.
ฟังดูแล้วเหมือนผมจะ spoil เนื้อเรื่องใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่เลยสักนิดครับเพราะเนื้อเรื่องของเกมนี้มันมีอะไรมากกว่านี้มากในระหว่างทางนะครับและก็ในจุดที่เราคิดว่าเราเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วก็จะมีเรื่องราวอื่นแทรกซ้อนเข้ามาเพื่อให้เนื้อเรื่องของเกมมันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเนื้อหาของ Indiana Jones นั้นมันจะแตกต่างจาก Tomb Raider หรือ Uncharted อยู่พอสมควรมันจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์หรือความแฟนตาซีเข้ามาเกี่ยวข้องผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันต่างยังไงแต่มันคือกลิ่นอายที่หาไม่ได้จากเกม2ซีรีส์นั้นนะครับแล้วก็ทุกซีรีส์เนี่ยสนุกในตัวเองของมันทั้งหมดเลยไม่จำเป็นต้องเอามาเทียบกันนะกลิ่นอายของ Indiana Jones นะครับที่เล่าเรื่องเนี่ยมันจะเหมือนกับคุณได้ดูหนังอีกภาคหนึ่งเลยนะครับแถมยังเป็นภาคที่สนุกซะด้วยและด้วยความที่ cutscene ทั้งเกมเนี่ยรวมกันแล้วมันยาวไม่น้อยกว่า4ชั่วโมงมันเลยยิ่งทำให้การถ่ายทอดเนื้อหาในรูปแบบของเกมนั้นยิ่งลื่นไหลแล้วก็สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกคือมันก็จะมีจังหวะที่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้างนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยความสนุกมันกำลังกลบอยู่ ขอพูดสักหน่อยนะครับไม่น่า spoil อะไรแล้ว หลายคนน่าจะได้เล่นกันไปบ้างแล้ว หรือเห็นกันมาบ้าง มันคือฉากเซี่ยงไฮ้ของจีนนะครับในช่วงกลางเกมที่ตอนนั้นอยู่ดีๆ เราก็เจอเครื่องบินลำหนึ่งไปจอดคางแงกอยู่บนหลังคาเฉยเลย อันนี้คือมัน nonsense มากๆนะครับแถมยังใช้งานได้อีกด้วย ไม่ต้องอะไรมาก อันนี้ว่างงแล้วนะครับไปถึงเจอพี่อินดี้ของเราเนี่ยใช้แส้ตวัดดึงเครื่องบินทั้งลำให้หันหัวพร้อมใช้งาน จังหวะนี้ก็คือโอ้โหมึงบ้าแล้วนะฮะแต่ moment ที่เกมมันนำเสนออยู่ตอนนั้นเนี่ยมันสนุกครับแล้วก็มันลืมเรื่องความสมเหตุสมผลไปแล้ว อันนี้ผมขอแซวนิดนึงนะครับมันออกแนวตลกมากกว่าที่จะเอามานั่งตำหนิกันเพราะว่าฉากเซี่ยงไฮ้นี่คือฉากที่ผมชอบที่สุดฉากหนึ่งในเกมนี้เลยรองลงมาจากสุโขทัยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้เล่าต่อในช่วงหน้าหากคุณไม่ใช่แฟน Indiana Jones มาก่อนนะครับการไปตามดูหนังเนี่ยอาจจะลำบากสักเล็กน้อยเพราะภาคแรกมันเก่ามากแล้วนะครับตั้งแต่ปี 1981 นู่นเลยอ่ะการมาเริ่มเล่นเกมนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับแม้ว่าเราอาจจะไม่รู้จักบางตัวละครหรือนิสัยของอินดี้มากเท่ากับในหนังแต่ผมรับประกันได้ว่ามันไม่ใช่อุปสรรคใดๆในการก้าวเข้าสู่โลกของอินดี้นะครับถ้าเล่นเกมแล้วชอบอยากจะลองดูหนังค่อยย้อนไปหาดูก็ได้ไม่ว่ากันหรือถ้าใครเป็นแฟน Indiana Jones อยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาแค่ฉากเปิดแรกของเกมคุณก็ฟินแล้วครับมันออกมาดีกว่าที่คาดเอาไว้มากจริงๆ สารภาพตรงๆเลยนะครับว่าครั้งแรกที่ได้ยินว่า Indiana Jones จะถูกทำเป็นเกมเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกว่าเราจะเอานักโบราณคดีที่ชื่นชอบการผจญภัยนิดหน่อยคนนี้เนี่ยมานำเสนอเป็นเกมได้ยังไงโดยไม่ให้ซ้ำกับเกมชื่อดังก่อนหน้านี้ที่ผมได้พูดถึงไปแล้วแล้วก็ยิ่งสงสัยเข้าไปอีกนะครับเมื่อเขาบอกว่าจะทำเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 1 หรือ first person เพราะผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าตัวละครนี้ที่ไม่ได้สู้เก่งอะไรเนี่ยจะนำเสนอออกมาได้ยังไงและสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Machine Games นะครับนี่คือค่ายเกมที่อยู่กับเกมยิงมาโดยตลอดและแฟรนไชส์ที่โด่งดังที่สุดที่เราน่าจะต้องรู้จักกันแน่ๆก็คือ Wolfenstein นะครับแล้วถ้าเป็น Indiana Jones ที่ไม่ได้บู๊แหลกขนาดนั้นเนี่ยเกมมันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอได้เล่นแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับว่าเขาทำได้จริงๆและทำดีซะด้วยอย่างแรกคือการนำเสนอตัวละคร Indiana Jones นะครับว่าเขาเป็นเพียงอาจารย์มหาลัยนะครับแม้จะผ่านการล่าสมบัติจากหนังภาคแรกมาแล้วแต่เขาไม่ได้แข็งแกร่งหรือว่าเป็นยอดมนุษย์อะไรขนาดนั้นในการปีนป่ายการต่อสู้เนี่ยทำได้ไม่นานเขาก็เหนื่อยแล้วนะครับหรือการหยิบจับใช้อาวุธต่างๆเขาก็ไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญขนาดนั้นจะ reload กระสุนหยิบอาวุธมาใช้ทีหากคุณคิดว่ามันเก้ๆกังๆแปลกๆเนี่ยนั่นไม่ใช่ bug นะครับแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญการต่อสู้จริงๆตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราได้รสชาติที่ต่างจาก Uncharted และ Tomb Raider มากๆนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Machine Games เนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือเกมนี้จะไม่ใช่เกมเส้นตรงแบบ 100% แล้วนะครับแบบที่ผลงานก่อนหน้าเขาทำอีกต่อไป คือ Wolfenstein เนี่ยอาจจะเป็นเกมที่มีทางแยกให้ไปสำรวจก็จริง แต่ก็ไม่กว้างเท่ากับสิ่งที่ Indiana Jones นำเสนอ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เกม Open World นะครับ แต่ว่าเขาก็ดีไซน์ฉากมาได้เจ๋งมากๆ ทุกตรอกซอกซอยนะครับจะเล็กน้อยหรือใหญ่โตแค่ไหน เมื่อคุณสำรวจจนครบเนี่ยคุณจะพบว่าทุกทางทุกจุดมันเชื่อมถึงกันแบบแนบเนียนมากๆ ผมคงยกไปเทียบกับพวกเกมจาก From Software อะไรพวกนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไม่เคยเล่น แต่นี่คือการดีไซน์ฉากและแผนที่ที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะทะเลถลายกับการออกนอกลู่นอกทางได้มากขนาดนี้ และที่สำคัญเขาก็ให้รางวัลกับผู้เล่นสายสำรวจด้วย นอกจากจะเจอทางเชื่อมที่วกวนแต่แนบเนียนแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้อินดี้ของเราได้รวยขึ้นหรือเก่งขึ้นจากหนังสือ skill ที่เราสามารถพบเจอในแผนที่ได้อีกด้วย เอาแค่ฉากแรกของเกมอย่างนครวาติกันนะครับ ถ้าคุณจะวิ่งสำรวจทุกซอกทุกมุมเนี่ยคุณก็คงจะเสียเวลาไปไม่น้อยกว่า 2-3 ชั่วโมงแล้ว แถมถ้าสำรวจไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราสามารถย้อนกลับมาเก็บหรือจัดการสิ่งของที่เหลืออยู่ได้ตลอด รวมไปถึงทุกฉากของประเทศนั้นๆเนี่ยก็มักจะมีสไตล์และรูปแบบการเล่นเป็นของตัวเอง อย่างเช่นนครวาติกันเนี่ยนะครับเราก็จะได้เล่นแบบกึ่งลอบเร้นสำรวจพื้นที่เปิดกว้าง พอไปต่อที่เป็นพื้นที่กีซ่าของอียิปต์นะครับคราวนี้ลอบเร้นไม่พอก็ต้องมีปลอมตัวแล้วก็มีสู้บ้าง แต่พอฉากต่อไปที่เป็นเซี่ยงไฮ้หรือว่าจีนเนี่ยโอ้โห กลายเป็น Top Gun ผสม Fast and Furious ซะงั้นนะครับคือแต่ละพื้นที่มันมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันอย่างชัดเจนจริงๆนะครับยิ่งทำให้เกมมันไม่น่าเบื่อ และบ่งบอกเลยว่า Machine Games เนี่ยเขาไม่ได้เก่งแค่การเดินหน้ายิงอย่างเดียวด้วย น่าเสียดายตรงที่เขาให้ airtime ในแต่ละฉากแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่ก็พอจะเข้าใจได้นะครับไม่งั้น mood เกมมันจะสวิงมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับเกมค่ายนี้มาเสมอก็คือศัตรูจะเป็นพวกนาซีนะครับใน Wolfenstein นี่โอ้โหถล่มยับเละเทะนะครับซึ่งในเกมนี้ก็ยังมีศัตรูเป็นพวกนาซีอยู่นะครับเพราะว่าช่วงเวลาของเหตุการณ์ในเกมมันคาบเกี่ยวกันได้พอดีเลย และไม่ใช่แค่ในด้านของ gameplay การเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่าส่วนอื่นๆของมันก็ดีงามไม่แพ้กัน ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยก็คือเกมนี้ใช้เทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้เลยครับในการ motion capture ใบหน้าและเสียงพากย์เข้าขั้นดีงามมากๆ เราอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าของแบบนี้มันทำให้เราอินได้มากขึ้นจริงๆ ก็ตอนได้มาเล่นเองเนี่ยครับ โดยเฉพาะทรอยเบเกอร์เนี่ยในบท Indiana Jones ก็คือสมแล้วที่ปู่แฮร์ริสันฟอร์ดแกถึงขั้นเอ่ยปากชมอะนะ และที่จะขออวยเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆชาวไทย แม้ว่าเกมนี้จะไม่มีซับไทยให้เราได้เล่นกันนะครับ เราก็จะได้พบกับฉากที่ตัวละครมาเยือนในไทย หรือก็คือฉากสุโขทัยนะครับ เชื่อว่าตอนเปิดตัวเกมเนี่ยหลายคนตั้งแง่ไว้พอสมควรนะ เพราะว่ามันดูไม่เหมือนไทยเลย แต่พอได้เล่นจริง โอ้โห ทั้ง cutscene และเสียงพากย์มีการพูดไทยนะครับ ฉากตัวประกอบนี่ถ้าหูผมฟังไม่ผิดเนี่ยก็มีนักพากย์มืออาชีพ แล้วก็นักพากย์ทั่วไปหลายคนเนี่ยมาพากย์เก็บงานทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็ตัวละครที่มีบทบาทเด่นก็ได้นักแสดงพากย์เสียงเองเลยก็มีคุณปูวิทยาปานศรีงามนะครับ แล้วก็คุณเกรซเดอะเฟส
สวัสดี ขอต้อนรับสู่บ้านของฉัน
ทั้งบรรยากาศทั้งกลิ่นอายความเป็นไทยนะครับมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะตามยุคสมัยนักแต่เขาเก็บงานกันโหดมากๆนะครับบรรยากาศตอนเดินชมวิวมีเหล่าพ่อค้าแม่ค้าขายของพูดคุยกันทักทายเราเนี่ยผมเห็น feedback หลายคนอาจจะมองว่านักพากย์เนี่ยเสียงแข็งมากเหมือนใช้ AI แต่จากที่หูผมฟังมานะครับคือมีนักพากย์จริงๆที่มีผลงานพากย์อยู่ด้วยแน่นอนนะครับแต่ที่มันแข็งแล้วก็ดูไร้อารมณ์เนี่ยผมเดาว่าคงเพราะนักพากย์น่าจะได้พากย์แบบไม่เห็นฉากเกมหรือไม่เห็นอะไรเลยนะครับได้มาแต่บทเปล่าๆเพราะว่าขนาดคุณปูวิทยาที่รับบทลุงสุนันท์เนี่ยแกยังให้สัมภาษณ์ไปว่าตอนแรกเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า mocap ไปทำอะไรนะครับรู้แค่ว่าทำเป็นเกมเท่านั้นแหละ กล้าพูดเลยนะครับว่าในแง่ของเกมที่หยิบยืมเอาชื่อประเทศไทยเข้าไปใส่เนี่ยนี่คือเกมที่งานดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาในตอนนี้เลยนะครับจากใจผมเลยแม้ว่าจะไม่มีซับไทยแต่ได้สิ่งนี้มาทดแทนเนี่ยผมขอเป็นตัวแทนแฟนเกมชาวไทยทุกคนขอบคุณ Machine Games มาณที่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ด้วยว่าชาวไทยทาสแมวเนี่ยเยอะนะแอบใส่น้องเหมียวตัวสีขาวนะครับใส่เข้ามาปนอยู่กับพี่อินดี้อยู่หลายฉากเลยเหมือนกันนะครับใครที่ได้เล่นแล้วน่าจะเห็นกันนะมีจุดติอยู่เพียงนิดเดียวนะครับอันนี้ไม่ได้หักคะแนนมากเท่าไหร่แต่ว่าต้องพูดถึงจริงๆนะครับคือบางฉากเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะสลับกลับมาให้เราควบคุมเองทำไมในเมื่อมันเป็นซีนสั้นๆนะครับเช่นการเอาของย้ายที่ไปวางใกล้ๆจาก cutscene ตัดกลับมาให้เราคุมย้ายของไปวางอีกที่หนึ่งแล้วก็ตัดเข้า cutscene ต่อคือถ้าทำแบบนี้ก็เป็น skip cutscene ไปเลยก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องให้เรากลับมาเล่นเองบางทีมันขัดอรรถรสในขณะที่เรากำลังเสพเนื้อเรื่องอยู่ครับคือถ้ามันน้อยมากเนี่ยผมจะไม่หยิบเอาส่วนนี้มาพูดถึงนะครับแต่ว่าระหว่างเกมการเล่นผมเจออะไรแบบนี้เยอะพอสมควรเลยก็ถือว่านิดหนึ่งนะครับที่จะต้องติตรงนี้นอกจากส่วนตำหนิเล็กน้อยที่บอกมาบอกตามตรงเลยว่าผมไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหนเพิ่มแล้วนะครับตอนแรกที่มีข่าวว่า cutscene เขาจะยาวกว่า4ชั่วโมงก็คิดว่ามันจะยาวเกินไปหรือเปล่าแต่พอได้เล่นจริงแล้วเนี่ย cutscene ที่เขาใส่มามันทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเหมือนได้ดูหนังดีๆสักเรื่องหนึ่งครับหรือถ้าพูดได้ถูกมันคือหนัง Indiana Jones ที่ดีอีกภาคหนึ่งได้เลยทั้งเพลงประกอบเสียงพากย์ cutscene ฉากแอคชั่นมุกตลกที่สอดแทรกเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟน Indiana Jones รับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแต่ถ้าคุณไม่ใช่มันก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เกมยอดเยี่ยมได้อยู่ดีครับ
Why'd you have to do that?
เกมแอคชั่นผจญภัยที่เราจะหยิบจับอะไรก็ได้มาเป็นอาวุธนะครับแถมทำให้มันสนุกได้ด้วยอย่างแรกที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือเชื่อว่าทุกคนที่หยิบจับเกมนี้เป็นครั้งแรกจะต้องเผลอคิดว่ามันเป็นเกม stealth หรือว่าเน้นลอบเร้นแน่นอนทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับแต่ว่าจะทำยังไงได้นะก็เกมมันดีไซน์มาแบบนั้นแถมบางช่วงบางจังหวะเนี่ยการ stealth แตกนี่ยอม re checkpoint ใหม่ง่ายกว่าสู้มันทั้งฐานซะอีกนะเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าอินดี้เนี่ยไม่ใช่ยอดนักสู้ หลักๆ แล้ว gameplay ของเกมนี้จะมี waypoint ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่ระหว่างทางไปเนี่ยเราจะพบว่ามีเส้นทางยิบย่อยให้ลองไปสำรวจเพิ่มเติมดู แต่มันจะเป็นแค่บางสถานที่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าในบางด่านหรือว่าบางฉากเนี่ยมันก็จะดัดแปลงไปเป็นเส้นตรงแบบ 100%เลย แถมความยาวของแต่ละฉากก็ไม่เท่ากันด้วย ต้องบอกว่ามันเป็นเกมลูกผสมเลยนะครับ มีทั้งเส้นตรงแล้วก็กึ่งโลกเปิดอยู่ในเกมเดียวกัน ในการเผชิญหน้ากับศัตรูวิธีที่ดีที่สุดและได้ผลที่สุดควรจะเป็นการลอบเร้นซะมากกว่านะ เพราะว่าการสู้ตรงๆนั้นมีแต่จะทำให้ชีวิตลำบากแล้วก็ตายไวขึ้นเท่านั้น สิ่งของรอบตัวภายในฉากแทบจะทั้งหมดเนี่ยจะหยิบจับมาเป็นอาวุธได้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ของแต่ละอย่างเนี่ยจะมีค่าความคงทนของมันเองนะครับ การใช้มันโจมตีศัตรูก็จะทำให้ค่าความคงทนเนี่ยลดลง ถ้าของชิ้นเล็กหน่อยก็พังง่ายนะครับ ตีไม่กี่ทีก็พังแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของชิ้นใหญ่ยาวหน่อยนะครับก็จะพังยากขึ้น อาจจะใช้งานได้บ่อยขึ้นแต่ก็ไม่มากนัก ข้อดีก็คือเกมมันให้ของในฉากเรามาเยอะมากๆนะครับ หันไปทางไหนก็เจอหยิบจับได้หมดเลย อยู่ที่ว่าจะเจอของชิ้นไหนและดัดแปลงประยุกต์ยังไง หรือเราสามารถใช้อาวุธปืนนี่แหละครับ จับด้ามแล้วใช้ทุบเป็นอาวุธประชิดได้อีกแบบหนึ่งด้วย ในการโจมตีเนี่ยก็จะมีทั้งการฟาดไปตรงๆเลยนะครับ แล้วก็การใช้ลอบเร้นนะเพื่อทำ one hit attack คือการ one hit เนี่ยจะเสียค่าความคงทนเยอะหน่อยนะครับ อาวุธบางชิ้นพังไปเลยหลังจาก one hit เสร็จ แต่ว่ามันการันตีได้ว่าจัดการศัตรูให้สลบได้แน่นอน ซึ่งไอ้ระบบการโจมตีของเกมนี้มันทำให้ผมงงหลายรอบมากๆ บ่อยครั้งนะครับจะหยิบปืนมาใช้แต่ยิงศัตรูไม่ตายในการยิงเข้าหัวซะอย่างนั้น บางทียิงเข้าหัวไปครับ 1-2 นัดเนี่ยยังวิ่งปลอมายิงเราต่อได้เลย แต่อาวุธประชิดเนี่ยทุบหัวฟาดจุดตายเข้าไปทีก็สลบไปเลยครับหนักกว่านั้นคือท่า melee takedown บางท่าตอนที่เราลอบเร้นอยู่นะครับ หากเราใช้ตอนที่ศัตรูนั่งหลับหรือนั่งอยู่บนเก้าอี้ คือทุบทีเก้าอี้พังไปทั้งหมดเลยครับ สงสัยว่าอันนี้สลบหรือตายก็ไม่รู้ แล้วถ้าอินดี้แรงควายขนาดนี้เราจะลอบเร้นกันไปทำไม อันนี้แซวเฉยๆนะครับ ไม่ได้หักคะแนนแต่อย่างใด แค่บางทีเห็นแล้วมันตลกอ่ะ โอ้โห ลอบเร้นทีกระจุยกระจายขนาดนั้น ตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีค่า stamina นะครับ ซึ่งค่านี้แทบจะเป็นหัวใจสำคัญเวลาที่เราเล่นเกม เพราะหากเราปีนป่ายด้วยแส้หรือใช้แรงของตัวเราเองเนี่ย หรือแม้กระทั่งการชกต่อยกับศัตรู ค่า stamina จะถูกใช้ทุกครั้ง โดยเราสามารถเพิ่มโบนัสหรือ boost ได้ด้วยการกินอาหารเข้าไป ดังนั้นเมื่อถึงจังหวะการต่อสู้การบริหารค่า stamina จึงอาจเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่น้อยเลย เพราะถ้าเกิดว่าจะทั้งสู้ทั้งวิ่งนะครับสองอย่างนี้ใช้ stamina ด้วยกันทั้งสิ้น จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่เราบริหารแล้ว และมันจะเป็นเกม Indiana Jones ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดสิ่งที่เรียกว่า Puzzle หรือว่าปริศนาในเกม ในเกมนี้เราสามารถปรับแต่งความยากแยกกันได้เลยนะครับ ระหว่าง Action และ Puzzle ใครคิดว่าตัวเองเป็นสุดยอดนักโบราณคดีนะครับ ก็จัดความยากระดับสูงกันได้ แต่ใครที่ไม่อยากปวดหัวปวดสมองมากก็จัดไปกับระดับง่าย แน่นอนครับผมเล่นอันนี้แหละสำหรับปริศนาในเกมนี้มันจะไม่ใช่การเอาของชิ้นหนึ่งไปวางเสียบอีกชิ้นเฉยๆนะครับ แต่มันจะเป็นการสังเกต การตีความ การดูเบาะแสรอบตัว ถ้าเล่นโหมดง่ายก็จะมีคำใบ้มาช่วยนิดหน่อยด้วย คือโดยรวมแล้วมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ อยู่ในขอบเขตและจังหวะที่พอดิบพอดีเลย และถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เกม RPG แต่ตัวละคร Indiana Jones ของเราเองก็สามารถอัปเกรดเพิ่มความสามารถกันได้ จากการอ่านหนังสือต่างๆ โดยทุกฉากทุกด่านที่เราไปผจญภัยนั้นนะครับ หากผู้เล่นมีเวลาหรือช่างสำรวจซะหน่อย ก็จะมีโอกาสเจอหนังสือคู่มือต่างๆ ที่เมื่ออ่านแล้วก็จะได้รับ skill ใหม่ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละคร แต่เจอหนังสืออย่างเดียวมันไม่พอนะครับเพราะว่าการจะเรียนรู้ skill ใหม่ๆนั้นยังต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Adventure Point โดยสามารถหาได้จากการสำรวจไปเจอเอกสารหรือวัตถุโบราณที่เราสามารถเก็บกลับไปด้วยได้ เมื่อเก็บของพวกนี้เราก็จะได้ค่า Adventure Point นะครับ โดย skill และความสามารถแต่ละแบบก็จะใช้ค่า Adventure Point ไม่เท่ากันด้วย และหากเราตกสำรวจส่วนไหนไปก็อย่างที่บอกนะว่าเราสามารถกลับไปกลับมาในแต่ละแผนที่ได้เพื่อตามเก็บสิ่งของต่างๆ ที่เราลืมไว้ นอกจากนั้นการออกสำรวจโลกในเกมในแต่ละพื้นที่ก็จะได้เงินประจำพื้นที่นั้นๆเอาไว้ใช้ซื้อของต่างๆที่ NPC นะครับ โดยค่าเงินในเกมนี้จะใช้แยกเฉพาะฉากใครฉากมันนะครับ นั่นเพราะว่ามันเอาไว้ใช้ซื้อจุดบอกตำแหน่งต่างๆของไอเทมลับในโซนนั้น เช่นในวาติกันนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าพวก artifact หรือว่าสมุดโน้ตหนังสือเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ใช้เงินซื้อจุดบอกตำแหน่งไปเลยง่ายๆนะครับ แต่ถ้าจะซื้อหมดก็ต้องขยันสำรวจเก็บเงินกันนิดนึง ต่อมาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจงใจหรืออะไรนะครับกับการออกแบบปุ่มควบคุมที่ใช้ในการต่อสู้ของเกมนี้มันดูติดขัดแบบแปลกๆราวกับจะบอกเป็นนัยๆอีกครั้งว่า Indiana Jones ไม่ใช่นักสู้นะครับเช่นระบบ shortcut ของเกมนี้เราจะได้กด 1 2 3 4 นะครับแต่ถ้าจะใช้งานไอเทมในกระเป๋าเราจะต้องกด Tab ค้างเอาไว้แทนและไอเทมในช่อง 1 2 3 4 เนี่ยมันก็จะมีหลายชิ้นด้วยนะครับเราอาจจะต้องใช้วิธีในการกดปุ่มเลื่อนไปหาซึ่งบอกเลยว่าในสถานการณ์ต่อสู้จริงเนี่ยมันวุ่นวายเอาเรื่องเลยทีเดียวแถมการฟื้นฟูพลังจากการบาดเจ็บแทบจะไม่สามารถทำได้ในตอนต่อสู้อยู่เลยการใช้ไอเทมฟื้นพลังอย่างผ้าพันแผลเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากนะครับเหมือนกับใช้งานในชีวิตจริงอ่ะต้องหยิบออกมาคลี่ผ้าพันรอบตัวนะครับกว่าจะทำเสร็จเนี่ยศัตรูวิ่งมาต่อยหน้าหงายไปอีกรอบหนึ่งได้แล้วมันจึงดูเหมือนกับเป็นการบอกอ้อมๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ก็ให้ทำซะอย่าเอาหน้าไปบวกตรงๆนะครับมันจะทำให้คุณลำบากจริงๆกับอีกอย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อด้อยของมันจริงๆเลยนะครับของเกมนี้ก็คือเรื่องของ AI ในกรณีของศัตรูเนี่ยผมว่าเฉยๆครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ในบางฉากที่จีน่าจะติดตามเรามาด้วยเนี่ยอันนี้ผมบอกตรงๆนะครับว่ามันไร้ประโยชน์ไม่พอมันยังเป็นอุปสรรคในบางครั้งซะด้วยคือจีน่าที่ติดตามเราเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับช่วยยิงก็น้อยบางทีก็เดินมาบังทางขวางทางซะงั้นนะครับบางทีถ้าเราไขปริศนาอยู่เนี่ยอยากจะย้อนกลับทางเก่าเจ๊แกก็ไม่ยอมหลบซะงั้นยืนปังอยู่นั่นแหละครับเราต้องหาจังหวะเดินหลบๆให้นางเดินออกมาจากจุดที่ขวางทางเดินเราอยู่และบางทีมันไม่ได้แค่ตัวมันเองนะครับอย่างฉากนี้เทือกเขาหิมาลัยตัวผมเนี่ยพยายามลอบเร้นนะครับแต่ว่าเจ๊จีน่าแกเดินแบบ grand stage มากๆครับศัตรูเจอก็ยังดูอยู่กว่าจะเปิดฉากโจมตีนะครับคือบางทีเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าทั้ง AI ของเพื่อนเรานะครับแล้วก็ AI ศัตรูเนี่ยมันเพี้ยนทั้งคู่เลยคือแทนที่มันจะมีประโยชน์หน่อยนะครับช่วย takedown ช่วยยิงคุ้มกันหรืออย่างน้อยเลยเนี่ยบอกใบ้เราเหมือนเอทริสใน God of War ก็ยังดีนะแต่อันนี้นอกจากจะไม่แล้วเนี่ยบางจุดยังเป็นอุปสรรคเสริมซะอย่างนั้น จุดที่ AI ดูจะช่วยเราจริงๆ ก็จะเป็นเหมือนกับสคริปต์ซะมากกว่านะครับ เช่นการ boost ตัวเองขึ้นไปที่สูงอะไรประมาณนี้ แต่ว่าใดๆก็ตามมันไม่ได้แย่หรือเลวร้ายไปทั้งหมดนะ เพราะว่าฉากที่เรามี AI ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเป็นพิเศษจนน่ารำคาญ แต่ถ้าทำได้ดีกว่านี้ก็จะดีมากๆนะครับ Indiana Jones and the Great Circle ถือเป็นเกมจากหนังที่ยอดเยี่ยมมากเกมหนึ่งเลยนะครับ และหาได้ไม่บ่อยที่เราจะได้เห็นค่ายเกมที่พยายามจะทำอะไรต่างออกไป แล้วก็ยังทำได้ดี แถมยังเป็นการเอา IP ดังมาทำซะด้วยนะครับ แบบนี้เราก็คาดหวังได้พอสมควรว่าผลงานต่อๆไปของ Machine Games หรือจะเป็น Indiana Jones IP เองก็ตามอาจจะสนุกมากยิ่งขึ้นก็ได้ คาดหวังรอไว้เลยแล้วกันครับ
Allora? You're all bark and biter. Ti faccio fuori!
สำหรับ Indiana Jones and the Great Circle จัดว่าอยู่ในหมวดเกม Triple A ที่ต้องใช้พลังของทรัพยากรเครื่องอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเครื่องของคุณสเปคถึงก็จะได้พบเจอกับประสบการณ์การเล่นเกมที่ราบรื่นแน่นอน เพราะเกม Optimize มาค่อนข้างดีมากๆ และถ้าเกิดคุณเล่นด้วยการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX รุ่น 40 นะครับ คุณจะได้ประสบการณ์ที่เหนือขึ้นไปอีกขั้น ด้วยลูกเล่น Path Tracing และ DLSS 3 Path Tracing หรือว่า Full Ray Tracing นะครับจะมาด้วยกัน 3 ลูกเล่นนั่นก็คือ Ray Trace Sun Shadows Ray Trace Reflections และ Ray Trace Indirect Illumination สำหรับตัวแรกนะครับ Ray Trace Sun Shadows จะทำให้เงาจากแสงแดดมีความคมชัดยิ่งกว่าเงาธรรมดา เงาของใบไม้ใบหญ้าที่ไม่มีรูปทรงชัดเจนในแบบธรรมดาเนี่ยจะดูดีขึ้นมาทันทีที่เปิดลูกเล่นนี้นะครับยิ่งในฉากป่าไม้ที่เราเห็นเงาลอดผ่านต้นไม้เยอะๆเนี่ยคุณจะเห็นได้ถึงความต่างอย่างมากระหว่างเงาธรรมดากับเงาแบบ Ray Trace ต่อมาคือ Ray Trace Reflections นะครับที่หลายคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว มันคือลูกเล่นที่จะทำให้พื้นผิวมีการสะท้อนอย่างสมจริงนะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นกระจก แต่ถึงเกมนี้จะมีกระจกสะท้อนไม่เยอะนะครับพื้นผิวประเภทหินอ่อนแผ่นเหล็กก็มีการสะท้อนที่สมจริงตามรูปแบบของวัสดุชิ้นนั้น ยิ่งทำให้ภาพของเกมดูสมจริงยิ่งขึ้นไปอีก และสุดท้ายคือ Ray Trace Indirect Illumination นะครับจำลองการสะท้อนของแสง ในจุดที่แสงสาดเข้ามาผ่านช่องประตูนะครับเราจะเห็นความสว่างและความมืดตามพื้นผิวแต่ละจุดอย่างสมจริง ถ้าไม่เปิดเราจะเห็นการ render แสงแบบธรรมดาที่เห็นกันมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของเกม DirectX 11 นะฮะที่จะทำให้พื้นผิวมีความลอยออกจากฉาก เป็นผลมาจากการจำลองแสงที่ผิดนะครับแต่ว่าพอเปิดลูกเล่นนี้ มันจะทำให้แสงมีความเป็นธรรมชาติอย่างที่แสงเนี่ยควรจะเป็น แต่ก็แน่นอนว่ากราฟิกที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความต้องการที่ใหญ่ยิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิด Path Tracing พร้อมกับอัดกราฟิกเต็มที่ คงจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดตัวช่วยและ NVIDIA GeForce RTX รุ่น 40 ก็มาเพื่อการนี้ ถ้าหากคุณใช้การ์ดจอซีรีส์นี้นะคุณจะสามารถเปิด NVIDIA DLSS 3 ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพพร้อมกับการชดเชยคุณภาพไปในตัว แถมยังมี Frame Generation ลูกเล่นเฉพาะของการ์ด RTX 40 Series ที่จะยิ่ง boost Frame Rate ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ถึงจะเปิด Path Tracing เต็มที่นะครับ เราก็ยังเล่นบน Frame Rate สูงได้ โดยที่ความละเอียดไม่ต่างจากการเล่นภาพธรรมดาเลย ทั้ง Path Tracing ทั้ง DLSS 3 นะครับ และ Frame Generation นี่คือประสบการณ์อีกขั้นของเกมนี้ แม้ว่าภาพธรรมดาที่ไม่มีลูกเล่นเสริมเนี่ยมันก็สวยงามพอตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Path Tracing จะยกประสบการณ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 40 Series แต่ถ้าเป็นสเปคเครื่องระดับรองลงมาอย่างเครื่องส่วนตัวของผมที่ใช้การ์ดจอ 3060 เล่นนะครับ มันก็เล่นได้ แต่อาจจะต้องปรับกราฟิกลงมาที่ระดับ Medium ถึง High นะครับ แล้วก็เรื่อง Ray Tracing เนี่ยปิดไปก่อนเลยนะครับ เพราะผมเล่นด้วยจอ 2K แต่ถ้าลด Scale Resolution ลงมาเหลือสัก 1080p เนี่ยคิดว่ายังไงก็สบายนะครับ แต่ก็อย่าเปิด Ray Tracing เหมือนเดิมนะครับ frame rate มันลดลงเอาเรื่องเลยนอกจากนั้นตัวเกมยังสามารถปรับแต่งการตั้งค่าในด้านการแสดงผลภาพได้ค่อนข้างที่จะมากมายหลายจุดมากๆ เอฟเฟกต์น้ำนะครับ motion blur ความละเอียดเส้นผม แสงเงา ถ้าเราขยันหน่อยก็สามารถปรับให้มันถูกสถานการณ์ แล้วเราก็จะได้เล่นเกมนี้กันแบบลื่นๆ อย่างแน่นอน ส่วนของบั๊กเนี่ยแม้ว่าจะน้อยก็จริงแต่แต่ละตัวที่ผมเจอเนี่ยบางทีทำเอาไปต่อไม่ได้เลยก็มีนะครับมันมีฉากหนึ่งที่ Indiana Jones กับจีน่าเนี่ยลอบเข้าไปในออฟฟิศของวอสอันนี้ผมบั๊กตรงที่เก็บของครบแล้วแต่ว่าจีน่ามันดันไม่ยอมไปต่อซะงั้น ตอนแรกเนี่ยผมถอดใจนะว่าต้องรีเกมเล่นใหม่หมดแต่แรกเลยนะครับซึ่งมันไกลเอาเรื่องเลยแหละแต่ต้องชื่นชมระบบ rollback save ของเกมนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไง แต่มันน่าจะ rollback ให้ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มากที่สุดเนี่ย3ครั้งมันเลยทำให้ผมย้อนไปเล่นแค่ 1 ชั่วโมงก่อนหน้านะครับไม่นานก็กลับมาถึงจุดปัจจุบันได้ แล้วก็หายบั๊กแล้ว อันนี้จะว่าแย่ก็แย่ครับแต่ว่าถ้าไม่มี rollback save รับรองว่าได้เล่นใหม่หมดแน่ อันนี้ก็ต้องชมระบบนี้ไปในตัวด้วยแหละนะส่วนบั๊กอื่นๆผมก็แทบจะไม่ค่อยเจออะไรแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นบั๊กแสดงผลมากกว่า ซึ่งก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรนักกับตัวเกม ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่เกลามาค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ผมเจอแค่บั๊กตัวจีน่าแค่นั้นเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่เจออะไรอีกแล้ว Indiana Jones and the Great Circle ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีนะครับที่เราได้จับเกมคุณภาพระดับสูงที่ดีงามไปสักเกือบหมดทุกด้าน น่าเสียดายจริงๆที่มันไม่ทันได้เข้าชิง The Game Awards หรือเวทีใดๆเลยในปีนี้ จะเป็นปีหน้าก็คงมีเกมที่ตึงกว่านี้ออกมาแล้วนะครับ ได้แต่อยากให้แฟนๆเนี่ยช่วยจดจำไว้ซะหน่อยนะครับว่านี่คืออีกหนึ่งเกมผลงานที่มีคุณภาพมากๆ แล้วก็ไม่ควรถูกมองข้ามจริงๆสำหรับเกมนี้ Indiana Jones and Great Circle ครับ